อ้าวเฮ อ้าวเฮ อ้าวเฮเบิกเลิกฉากแรกพบกับ ดาวร้ายที่ทุกท่านยังคงถามหานี่คือดาวร้ายมนตรานพเก้า ดาวร้ายแสดงดีหน้าเวทีไม่มีเหยาะแยะลีลาล่ำไล โดนใจท่านผู้ชมใส่เกียร์ห้าเดินหน้าทั้งคืนครับ นี่คือหนุ่มโสดค้างพอสอ ดาวร้ายหมายเลขหนึ่ง มาแล้วครับมาแล้ว ดาวร้ายมนตราฉายาไอ้ปากกว้างว้าย โมรองโมรองอมนตราลุย
พอเปิดฉากลงลงก็มีตัวโกงออกมากล่าวเดียวมีตัวโจกตัวเจ้า เอาออกมากล่าวร้องแก เปิดฉากลงลงก็มีตัวโกงออกมากล่าวเดี๋ยวมีตัวโจกตัวเจ้า เอาออกมากล่าวร้องแก แต่พอตัวโกงนั้นออกมากล่าวแม่พวกสาวๆด่าส่ง ว่าเกลียดชิบหายไอ้ใต้หงว่าเกลียดตัวโกงเต็มแก่ แมวเกี่ยวกิ่วแม่คิ้วกงโกงแมวเกี่ยวกิ่วแม่คิ้วกงโกงสงสารตัวโกงบ้างสิแก สิแก เอ้า
เฮ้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 
เอาลุกขึ้นมาเต้นเลยที่รัก
เมตตามหามงคลละแด่ตาทุชนละสิทธิ์หลวงพ่อคูณลังไหลกันมาทำบุญละพ่อหลวงพ่อคูณละคอยรวยรวยทับแจกวัตถุมงคลละปะปนน้ำมนต์สาธุชนกลำช่วยเดินสายละปลอดภัยไม่ได้สวยละค้าขายร่ำรวยถูกหวยรวยใหญ่เพียงหลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคุ้มคุ้มเอาไปแช่น้ำมนต์ เฮ้เชื่อ อู้เฮ้เอ้าเฮ้เอ้าโฮโฮโฮ จึกจึกจึก เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้ มาจากยี่สิบบาทนี่รักนี่ มาทีหลักเดินมาจากหน่อยไปทีหลัก มาดูใกล้ๆดูทีหลักฉันงามปานไหน โอ้ตัวโคงก็ชอบอีเมนเมื่อเรานางไปยืมรองเท้าดังนาง เมนนี่ขนาดลักนะให้ตั้งยี่สิบบาท
นี่แหละครับเนื้อคู่ตัวโกง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ครับขอบคุณมากครับ นั่นนั่นเด้ต้องให้ซะตอนนี้ต่อไปพวกแกก็จะนั่งด่านั่งแช่ง ที่ท่านยังไม่ชังกันรีบให้ซะ ขอบคุณ ขอบคุณมากครับเอาตรงไหนพี่ กระเทินมาแล้วขอโทษเดินนางเดิน
กราบขอบพระคุณครับรางวัลน้ำใจมอบให้กับศิลปินด้านหน้าเวทีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
คนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม
ขอบคุณมาก ขอบคุณครับผม
แม้จะยิ้ม ก็ยิ้มไม่ทันสมัย
ขอบคุณมากครับ แนวผมแนวปักทองมันคนงามจ้ะ
เพราะยิ้มไม่หวานน้องจึงไม่พาเปลี่ยนใจไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานเขาใส่บาดใจบาดคอ
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
หน้าคนรักใหม่
ครับผม ครับครับ
คงไม่ชื่นใจแจ่มจันทร์ จึงเฝ้าฝันไม่ทันได้เข้ามาขอ
ขอบคุณมากครับ
น้องเอิญก็หนีพี่ไปเขาเชื่อทออยากควงผู้ชายหล่อๆที่มันหมอทอเจ้าก็เลยหนี
จ้า
เพราะหน้าที่เก่าไม่ทันสมัยมันเสื้อชั้นในที่
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ใส่มาตั้งร้อยปีเพราะแฟนคนใหม่ของมันไม่ถูกใจนะสิ
เจ้าของรองเท้าอยู่ตรงไหนที่นี่ ได้ตังค์แล้วลืมเจ้าของรองเท้า
น้องจึงเห็นพี่เป็นของที่ไม่มีราคา หน้าคนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มอย่างคนเววา มันลาสมัย
ขอบคุณเจ้าของรางวัลทุกท่านครับ
หยุด
คนที่ให้รางวัลวันนี้ ฉันว่าเป็นคนที่เสียหวยน้อย คนที่ไม่ให้คือจิมดตูดละกูว่า คนที่หายก็ยังเหลือเพราะว่าหายลิเกเบื้อง ซุ้มนั่งนาจืดนี่เขาจะทุ่มมดตัวแล้วกูว่า ฉันได้ทุนคืนเลยอีทีนี้ เสียไปตั้งห้าร้อย ได้คืนมาละสองร้อยห้าสิบ กว่าจะแจ้งก็คงจะได้อีกจักสองร้อยห้าสิบ เอานางซุ้มนี่ไม่เอาตังค์มาเลยนี่นางนี่คือนางมดแล้วนี่นาง สองห้ายัดหาแล้ว เขาทำให้เปลืองเวลา ฉันเองมีนามว่าคชกิจเดชา คชกิจคือชื่อของฉันรับราชการอยู่กับองค์หญิงพวงทอง องค์หญิงพวงทองนั้นมีราชธิดาทั้งสองให้นามว่าพวงปากกาและอัมพันทอง องค์หญิงทั้งสองนี้อย่างไร้คู่พระองค์ท่านเกรงว่าราชธิดานั้นจะได้คู่ไม่เหมาะสม จึงสั่งให้ข้าพเจ้าคชกิจนี้ ไปปิดป้ายหมายประกาศทุกหัวมุมเมืองให้โอกาสกับราชโอรส มารับการเสี่ยงพวงมาลัยในครั้งนี้ ในเมื่อทำหน้าที่เสร็จแล้วฉันคชกิจเดชาก็ต้องขึ้นเฝ้าองค์หญิงพวงทองเป็นการด่วนเพื่อไปรอการ เสี่ยงพวงมาลัยในครั้งนี้ ความดันขึ้น เกิดมาเป็นตัวโกง อันในโลงละเขาเกียรติแต่เรา เกิดมาเป็นตัวโกง ถูกดุถูกด่าก็เราไม่เคยจะบ่นไม่เคยจะเบี่ยงไม่เคยโต้เถียงขอความเห็นใจ เกิดเป็นกางเกงใน ให้คนละเขาใส่ลำไป เกิดเป็นกางเกงใน ให้คนละเขาใส่ลำไปบางคนก็ตด บางคนก็ฉี่บางคนก็ขี่รถกางเกงในเธอ
ฉาก